ขาดทุนก็ 5,000 ล้าน อะไรที่ทำให้พี่หมอมกับยิบอินซอยตัดสินใจอยากจะเข้าไปเทคโอเวอร์ต่อครับ
ไงเราเห็นแล้วว่าเป็นแอปที่ดี แล้วก็เป็น friendly คือเป็นแบรนด์ที่รู้สึกว่าเป็นมิตรแล้วก็เกื้อกูลกัน
อืม
เราบอกว่าสังคมอ่ะมันจะอยู่ได้มันต้องอยู่ด้วยความเกื้อกูล คือเห็นค่านะ เห็นค่าซึ่งกันและกันใน ecosystem ของแบบ delivery platform ทั้งร้านอาหาร ทั้งไรเดอร์ผู้สั่งอาหาร แล้วก็คนที่ทำแอปให้ทุกคนใช้ร่วมกันนะคือไม่มีใครที่จะต้องได้ประโยชน์คนเดียว
อืม
มันต้องต่างคนต่างสมประโยชน์กัน
เดือนกว่าๆที่ผ่านมาเราจะได้ยินการปิดตัวของแอป Delivery แอปหนึ่งที่ชื่อว่า Robinhood ถูกไหมครับ ที่เจ้าของแอปพลิเคชันนั่นก็คือ SCBX แต่จริงๆจะบอกว่าเขายังไม่ได้ปิดตัวนะ เขาเปิดให้บริการเหมือนเดิม ยังมีไรเดอร์เหมือนเดิม มีคนสั่งเหมือนเดิม ร้านอาหาร on board อยู่เหมือนเดิม แต่วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Robinhood ที่เคยอยู่ในมือ SCBX ตอนนี้มาอยู่ในมือของเจ้าของคนใหม่เรียบร้อยแล้ว ชื่อบริษัทว่า Yip In Tsoi ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้จักว่า Yip In Tsoi คือบริษัทอะไรอ่ะเป็นบริษัทต่างชาติหรือเปล่า แล้วทำไมเขาต้องซื้อแอป Delivery ที่ขาดทุนหลายพันล้านบาท อะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจมา Take over Robinhood และร้านอาหารจะได้ประโยชน์อะไรกับเจ้าของใหม่นี้ Robinhood จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า ผมเชื่อว่าหลายคำถามที่เกิดขึ้นจะได้รับคำตอบในคลิปนี้อย่างแน่นอน วันนี้ผมจะพาไปพูดคุยกับคุณหมอม ผู้บริหารบริษัท Yip In Tsoi แล้วก็ผู้บริหารใหม่ของแอป Robinhood กันครับ อะไรที่ทำให้ Yip In Tsoi ลงมาในตลาดร้านอาหาร เพราะผมเห็นงบการเงินยอดขายปีละ 5,000 ล้านกำไรหลักเป็นร้อยร้อยล้าน แต่เข้ามาในตลาด Delivery ที่มีการแข่งขันสูงมากขนาดนี้ครับ
อือฮึ
อะไรที่ทำให้พี่หมอมเห็นโอกาสตรงนี้
ก็จริงๆคิดว่ายิปอินซอยเนี่ยเป็นเทคโนโลยีมาตลอด เทคโนโลยีควบคู่สมัยเนอะเมื่อก่อนทางรถไฟก็เป็นเทคโนโลยี เมื่อก่อนอุปกรณ์สินค้าอุปโภคบริโภคหรือเครื่องทันสมัยของคอมพิวเตอร์ก็เป็นเทคโนโลยีของยุคสมัยนั้น Delivery Platform เนี่ยก็เหมือนเป็นแพลตฟอร์ม
อืม
as a service มันก็จะเป็นของที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบัน เราเห็นโอกาสนะคะพอ Robinhood ประกาศตัวเนอะว่าแบบหยุดแล้วธุรกิจนี้จบแล้วการช่วยคนช่วงโควิดสิ้นสุดแล้วเราก็เสียดายเนอะแอปที่สร้างแบรนด์มาเรารู้ว่าแบรนด์เนี่ยสำคัญมากนะเป็นแอปที่แบบสวยงามน่ารักเป็นเพื่อนเป็นมิตรกับ
ช่วยเหลือ SME
ใช่เขาเกิดมาเพราะช่วงช่วยคนจริงๆใช่ไหมแล้วก็เราก็เข้าใจเลยว่าที่เขาทำแล้วถูก
ใช่
register ว่าขาดทุนนะเขาทำเรื่อง CSR เขาไม่ได้ทำมาจะแข่งขันกับใครเลยเขาทำเพื่อช่วยคนเพื่อ CSR เพื่อช่วยให้ลูกค้ายังมีชีวิตมีเศรษฐกิจอยู่ได้ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็เห็นว่าแฟนของ
อืม
Robinhood ที่เป็นทั้งร้านค้าหรือไรเดอร์หรือผู้คนเนี่ยแบบมันผูกพันกันเยอะมากกว่าที่จะเป็นเรื่องสั่งอาหารอย่างเดียว
อืม วันที่ Robinhood ประกาศปิดตัวอันนั้นวันนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
จำวันที่ได้เลยค่ะ 24 มิถุนายน 2567 ตกใจ 5 โมงเย็นเกิดอะไรขึ้นมีคนส่งมา เขาบอกเฮ้ย Robinhood ปิด เราก็ตกใจปิดได้ยังไงเนี่ยอยู่ดีๆ อะไรจะมาปิดมันก็โอเคของมันอยู่ดีดีๆ
อืม
นี่แหละ เราก็ต้องโทรกิ้งเนอะถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครให้บอกรู้ว่าแบบ support สังคมมาเยอะพอควร ถึงเวลาปิดได้แล้ว ตอนนี้วิกฤตโควิดเลิกแล้ว ถึงได้รู้ว่าแบบทุกๆออเดอร์ที่เราสั่งกัน
ขาดทุน
แบงค์ support ตลอด เขาใช้เงินเยอะขนาดไหนในการทั้งพัฒนาเอยทั้ง support การเกิดของ Robinhood ขึ้นมา แล้วพอเขาบอกอย่างนี้ก็เข้าใจว่าแบบเออเข้าใจแล้วล่ะเสียดาย แล้วบอกเอาทำไมไม่ขึ้นราคาล่ะเขาบอกว่าเป็นแบงค์ทำเพื่อ CSR ทำขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆไม่ได้ ตอนหลังเนี้ยวันที่ 30 ก็มีประกาศออกมาว่าขายเครอก่อนยังไม่ปิด คือ 1 วันก่อนปิดนะทุกคนแบบบอกว่าร้านอาหารเกือบเยอะเลยอ่ะปิดไปหมดแล้ว
ครับ
ไรเดอร์ก็เริ่มถอยออกแล้วแอปก็เลยหายไปตั้งเยอะแล้วเมื่อวานนี้หมอไปทานข้าวที่ร้านหนึ่งก็บอกว่าน้องเออแบบพี่จะสั่ง
ใช่
Robinhood ไปบ้านได้ไหมบอกเออมันปิดแล้วค่ะแล้วเธอบอกน้องเขาไม่ปิดค่ะไม่ปิดค่ะน้องไปบอกผู้จัดการนะคะเนี่ยคือแบบหลายร้านเลยที่หมอไปคุยด้วยเขาก็บอกปิดแล้วปิดแล้ว
ใช่ใช่เพราะข่าวปิดมันมากกว่าข่าวที่บอกว่ายังเปิดให้บริการอยู่ขาดทุนก็ 5,000 ล้านอะไรที่ทำให้พี่หมอมกับยิบอินซอยตัดสินใจอยากจะเข้าไปเทคโอเวอร์ต่อครับ
ก็อย่างที่ว่าไงเราเห็นแล้วว่าเป็นแอปที่ดี แล้วก็เป็น friendly คือเป็นแบรนด์ที่รู้สึกว่าเป็นมิตรแล้วก็เกื้อกูลกัน
อืม
เราบอกว่าสังคมอ่ะมันจะอยู่ได้มันต้องอยู่ด้วยความเกื้อกูล คือเห็นค่านะ เห็นค่าซึ่งกันและกันใน ecosystem ของแบบ delivery platform ทั้งร้านอาหาร ทั้งไรเดอร์ผู้สั่งอาหาร แล้วก็คนที่ทำแอปให้ทุกคนใช้ร่วมกันนะคือไม่มีใครที่จะต้องได้ประโยชน์คนเดียว
อืม
มันต้องต่างคนต่างสมประโยชน์กัน
เราไม่ได้อยู่ในธุรกิจ Food Delivery มาก่อน
อือฮึ
เราไม่ได้มี background ทางด้านร้านอาหารมาก่อน
เราสั่งอาหารบ่อย <laughs> เรา user ค่ะ
อะ ไรที่ทำให้มั่นใจในการเข้าไป take over แล้วเราจะ convince คนในองค์กรเรายังไงหรือหุ้นส่วนเรายังไงอะครับเพราะว่าการที่เอาเงินไปอุ้มแอปแอปหนึ่งผมว่าไม่ใช่เงินที่น้อย
อือฮึ ที่จริงเราไม่ใช่ใช้เงินไปอุ้มเขาเลยนะคะ จริงๆเขาอะอุ้มตัวเอง เขาอะใช้เงินในการพัฒนาของตัวเอง ใช้เงินในการ support การสั่งอาหารทุกออเดอร์ จนตอนที่เขาจะส่งมอบมาให้เราอะเขาก็เคลียร์ทุกอย่างหมดแล้ว ส่งมาให้เราแบบเบาๆเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราอะรับช่วงแบบสืบทอดสมบัติมากกว่าแบบ
อันในมุมความอยากช่วยผมเข้าใจละในมุมธุรกิจนะครับเรามองความเป็นไปได้ของแอปพลิเคชันนี้ยังไง
ค่ะ ก็บอกแล้วว่ามันต้องอยู่แบบสมค่ากัน คือร้านอาหารก็ให้แพลตฟอร์มด้วย พี่ไรเดอร์ก็ทำ service ให้ดีกับแพลตฟอร์ม ลูกค้าก็รู้ว่าไม่ใช่กดแต่หาอะไรที่ถูกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราได้
อืม
niche market นี้เราอยู่ได้ แล้วเราว่าลูกค้า Robinhood เป็นแบบนั้น
แสดงว่าหลังจากนี้แอป Robinhood จะมี GP ละ
เมื่อก่อนก็มีเขาเรียกว่า DD แต่ว่าเป็น
อ่าใช่
DD โดยสมัครใจเนอะลูกค้าที่เป็นร้านค้าน่ารักมากนะที่เราเห็นนี่โดยสมัครใจเขายังให้กันขนาดนี้เลยเหรอเราก็เห็นเนอะคนนี้ก็ให้คนนี้ก็ให้บางคนก็อาจจะแบบไม่ให้นะก็มีมันก็มีคนหลายแบบใช่ไหมคะ
ณวันนี้พอยิบอินซอยเข้ามา GP เท่าไหร่ครับ
ก็เมื่อก่อนเนี้ยที่ผ่านมาเนี้ยตอนที่อยู่ใต้ SCBX เนี่ยรู้สึกจะ max DD ของเขาที่ 15 และ 20% ใช่ไหมคะเราเข้ามาเนี่ยเราจะปรับมันเป็น
อ่า
28 เราจะทำเรื่อง Automatic Promote ร้านต่างๆ ที่จะเวียนหมุนร้านขึ้นมาให้คนได้เห็นมากขึ้นตามแบบอาจจะเป็นแล้วแต่กิมมิคว่าเทศกาลนี้เทศกาลอาหารเจเทศกาลอาหารเกาหลีอาหารจีนของร้านค้าอย่างทั่วถึง
อ๋อ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมทุกคนเกิดการมองเห็นถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ ก็จะถูกเวียนมาเลยไม่ใช่ว่าต้องมาซื้อบริการพิเศษเพิ่มเติม
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น automatic อยู่ในสิ่งที่เราจะทำให้กับร้านค้าของ Robinhood
มีจุดไหนที่ Robinhood มองว่าจะนำเสนอความแตกต่างจากแอปอื่นหลังจากนี้อีกไหมครับ
เรื่อง service ของเราเนี่ยจริงๆเราถูกชมเลยนะคะว่าไรเดอร์ของเราเนี่ยสุภาพแล้วก็สะอาดเรียบร้อย ทักทาย thank you และที่เน้นพิเศษคือรวดเร็ว เพราะว่าตอนนี้ Robinhood เราไม่พ่วงยอดใดๆ
จริงๆในมุมนี้ผมว่าไม่ได้เฉพาะไรเดอร์ร้านอาหารอย่างพวกผมเช่นเดียวกันบางทีเราโดนลูกค้าโทรมาหาบอกว่าเอ้ยร้านอยู่ใกล้นิดเดียวอาหารยังไม่ไปส่งอีกเหรอเราก็บอกว่าไม่ส่งตั้งนานแล้วนะครับอ๋อกลายเป็นว่าเขาวนไปรับออเดอร์ที่อื่น
อ่าฮะ ใช่ของ Robinhood
อันนี้ก็ทำให้ประสบการณ์ลูกค้าก็ไม่ดีร้านเองก็ไม่ดี
ใช่
ฉะนั้นวันนี้ถ้าผมสรุปง่ายๆก็คือการที่ Robinhood ในมือของ Yip In Tsoi เข้ามาเนี่ยเราแคร์ประสบการณ์ของ Stakeholder เป็นหลักคือลูกค้าแล้วก็ไรเดอร์
ใช่
โฟกัสแค่เรื่องตรงนี้ก่อนทำให้ดีเลย
แล้วก็ผู้สั่งอาหารแน่นอนนะผู้เป็นผู้สั่งอาหารให้กับทางร้านค้าแล้วก็ผู้ให้อาชีพกับไรเดอร์ของเราเนี่ยเขาก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีอาหารที่อุ่นร้อนตรงตามคุณภาพกลับไปถึงเขาด้วย
โดยไม่ต้องจ่ายเงินบวกเพิ่ม
ข้อดีอีกข้อหนึ่งของ Robinhood ก็คือ Robinhood เนี่ยมีการระบบการเก็บเงินตัดบัญชีตั้งแต่สั่งอาหารเรียบร้อยเลยนะคะ Rider ไม่ต้องไปจ่ายเงินให้กับร้านค้าแล้วก็ไม่ต้องไปเก็บเงินกับลูกค้าอันนี้เป็นสิ่งที่ Rider ชอบมากที่เราคุยมาแล้วเราก็คิดว่ามันก็แฟร์แล้วก็เป็นประโยชน์กับพวกเขาด้วยไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรที่แบบอยู่ดีๆเงินหายถูกอะไรไปหรือว่าเงินไม่พอหรือไปส่งแล้ว
ลูกค้าไม่จ่ายเงิน
บอกว่าไม่ใช่ อันนี้เราก็ตัดปัญหาแบบเราดูแลไรเดอร์เรื่องนี้ไปเลย
ทีนี้ยังพ่วงอยู่กับ SCB เหมือนเดิมไหมครับ
เรื่องการจ่ายเงินใช่ไหมคะเป็นหลักก็
ใช่
SCB เราก็มีระบบที่เอื้ออำนวยพิเศษเลยว่าเป็น SCB Easy นะคะ แต่ว่าจริงๆมันก็มีทั้ง2C2P มีการจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตได้หมดทุกอย่าง แค่เราไม่เก็บเงินสดสังคมไร้เงินสด
พี่หมอมวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจของ Robinhood ยังไงหลังจากนี้เพื่อดึง
ค่ะ
Market Share กลับมาบ้าง
ก็ Market Share เราเบอร์ 5 นะ เราเป็นน้องเล็กที่สุดนะผมก็ว่าเราสามารถอยู่ใน sector ที่เราเลือกได้เป็น niche market คือทุกธุรกิจอ่ะมันก็ต้องมีคนหลายคนอยู่ในธุรกิจนั้น แต่ละคนก็วาง position ตัวเองไม่เหมือนกันผมว่า Robinhood ก็มี position ของตัวเองที่ค่อนข้าง unique
สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าและก็ร้านอาหารประทับใจในมุมไรเดอร์ของ Robinhood คือการบริการ
อือฮึ
ที่ดี SCBX เขามีการ training อย่างดี พอมาถึงมือ Yip In Tsoi เราจะคงมาตรฐานตรงนั้นยังไงอะครับ
เดี๋ยวต้องพาไปดูห้อง training ของยิบอินซอยเราอบรมใช่ค่ะเรามี
อ๋อมีอยู่แล้วอะครับ
training ใหญ่มากพอจุได้300คนเพราะว่ายิบอินซอย service ลูกค้าราชการเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้ว่านี่คือสิ่งสำคัญและเป็นจุดแข็งของ Robinhood ด้วยทุกคนพูดเสมอว่าไรเดอร์ของ Robinhood เนี่ยสุภาพมารยาทดีเรียบร้อยสะอาด
จริง
ทุกคนพูดร้านค้าพูดผู้สั่งของพูดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นจุดแข็งที่เราต้องคงต่อแล้วยิบอินซอยเป็นบริษัทคุณภาพอยู่แล้วไงเราทำงานมีคุณภาพด้วยคุณธรรมเห็นค่าซึ่งกันและกันเราถึงได้ยืนมาถึงเป็น100 ปีเราถึงอยู่ได้เพราะฉะนั้น Rider Robinhood ก็ต้องถูก train แบบนี้ต่อไปด้วย นะคะเราไม่ทิ้งมันแน่เราว่ามันคือจุดแข็งจริงๆของ Robinhood
ฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้พี่หมอมพูดกับร้านอาหารที่ดูช่อง Torpenguin อยู่อะครับอยากจะเชิญชวนอะไรให้เขาเข้ามาเปิดระบบกลับมาใน
ค่ะ
Robinhood บ้างอะครับ
รีบๆเปิดระบบกันเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆ คือช่วงแรกเนี่ยการรีบการเอาค่อยๆเอา number ขึ้น ค่อยๆเอาพี่ๆไรเดอร์กลับมา การค่อยๆเพิ่มร้านอาหารนะเราจะค่อยๆทำไม่งั้นถ้ามันไม่สมดุลกันแล้วอ่ะร้านมาเยอะไรเดอร์ไม่พอก็โดนว่าไรเดอร์มาเยอะร้านน้อย คนสั่งน้อย พี่ๆไรเดอร์ก็รู้สึกว่าแบบว่างานไม่มี เพราะฉะนั้นการขึ้นอ่ะ Robinhood บอกอยู่แล้วว่ามันต้องค่อยๆขึ้นกันอย่างสมดุล gradual ไม่ใช่แบบตุลาคมมาโอ้โหถาโถมค่อยๆขึ้นเราค่อยๆขึ้นกัน
พี่หม่อมครับพี่หม่อมทำบริษัทชื่อยิบอินซอยเราไม่ค่อยได้ยินชื่อบริษัทนี้อยากให้พี่หม่อมเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่ายิบอินซอยทำอะไรบ้างอะครับ
ค่ะก็ตั้งแต่แบบแรกเริ่มนู่นเลยสมัยแบบเกือบ100 ปีที่แล้วค่ะคุณปู่คุณพ่อของคุณปู่ทำเรื่องทางรถไฟนะก็เห็นช่องทางการทำธุรกิจก็เริ่มไปทำเรื่องค้าแร่เพราะเราทำทางรถไฟลงภาคใต้ด้วยแบบสายปราจีนบุรีอะไรเงี้ยก็จากค้าแร่มาก็ค้าแบบอุปโภคบริโภคที่สมัยก่อนคนก็เรียกว่าสากกะเบือยันเรือรบขายทุกอย่างใช่ไหมนำเข้าส่งออกจากนั้นน่ะก็จะมีของใหม่ล่าสุดก็จะเป็น
อืม ครับ
IT ยิบอินซอยก็เริ่มมาทำธุรกิจ mainframe ทำให้แบบทางแบงก์ก่อนเนาะเพราะสมัยก่อนเนี่ยคนที่ต้องใช้ตัวเลขเยอะๆก็คือธนาคาร
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำ base อยู่ทางด้าน IT ที่แบบค่อนข้างอยู่ในรากฐานใหญ่ก็คือแบงก์ราชการแล้วก็เอกชนเป็น B2B เลยค่ะ
ผมเข้ามาออฟฟิศยิบอินซอยผมนึกว่าเข้ามาบริษัทที่เกี่ยวกับพวก Eco Friendly หรืออะไรพวกนี้นี่คือเราอยู่ในออฟฟิศ
ใช่ ร้านกาแฟออฟฟิศเราเป็น co-working space เราอะทำนวัตกรรมทางสังคม เราอยู่ด้วยแบบเรื่องความยั่งยืน เราคิดถึงความยั่งยืนเป็นหลัก
อันนี้จริงๆมันคือ Purpose ของยิบอินซอยเลยในเครือหรือ
ก็จริง
ว่าเฉพาะพี่หม่อมเอง
ที่จริงมันเป็นตั้งแต่คุณทวดเลยนะคะ คุณทวดบอกว่าเราเป็นลูกหลานจีนที่มาอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามอยู่แบบเห็นแก่ตัว ต้องอยู่แบบเกื้อกูล แล้วก็แบบดูแลแบบแทนคุณแผ่นดินคืนให้สังคม Country and Society in Return ก็เรียกว่า CSR แบบยิบอินซอย มันก็ถูกฝังอยู่ใน gen นะไม่เคยถูกสั่งนะว่าต้องทำพอมาเห็นเอกสาร อ๋อ มันเลยเป็นอย่างเงี้ยมันอยู่ใน generation ว่าถูกสืบทอดมาอย่างนี้ว่าต้องทำอะไรที่แบบว่าเป็นประโยชน์กับแผ่นดินแล้วก็กับสังคม
เราทำอะไรบ้างอะครับในองค์กร
เราทำไอ้เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง craft ผ้าฝ้ายออร์แกนิกทำจากลำพูน เอาแม่บ้านที่ตั้งอันนี้พูดได้ไม่รู้ตั้งวงเล่นไพ่แทนที่จะตั้งวงเล่นไพ่กันก็เป็นวงเย็บปักถักร้อย
อืม
หรือแม้แต่พวกน้ำยาที่เป็นน้ำยาทำความสะอาดของเราเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าทำมาจากถ้าคุณไม่รักษาป่าต้นน้ำบนดอย
ครับ อา
เราจะไม่มีของแบบนี้ เพราะทุกอย่างคือธรรมชาติล้วน 100%ไม่มีแม้แต่สารเกิดฟองที่เป็นทาง chemical เลยภูมิปัญญาท้องถิ่นผสมเรื่องโปรไบโอติกของญี่ปุ่นนะ
นี่คือความสนใจส่วนตัวของพี่หม่อมด้วย
เราก็สนใจด้วยแต่ว่าองค์กรเราทำด้วยจริงๆ
ซึ่งพี่หม่อมก็มองว่า Robinhood เองก็เป็นการยกระดับหรือช่วยสังคมอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน
เราคิดว่าเราช่วยแต่เราไม่ได้ช่วยแบบ charity และขาดทุนได้ คือมองว่าถึงเราทำแบบมีกำไร Robinhood ก็ยังเป็น CSR ให้เราได้
เออ
จริงๆ เพราะว่าเขาแบบเขาน่ารักอ่ะมองว่าเขาน่ารัก ใครจะว่าไม่น่ารักก็ไม่รู้แต่เราว่าเขาน่ารัก
เรามองเป้าหมายของ Robinhood ไปถึงตรงไหนอะครับ
พอเราอยู่ข้างที่เป็นธุรกิจไอทีที่จริงลูกค้าเราจะเป็นไม่ใช่ลูกค้าร้านอาหารหรืออะไร แต่ว่าจะเป็นลูกค้าที่แบบต่อยอดไอทีเยอะแยะ
ครับ
หรือว่ามีเป็นแพลตฟอร์มทำนู่นทำนี่ โอกาสมันมีเยอะมาก คุณอาจจะเห็น Robinhood ที่ไม่ใช่แค่ food หรือว่า Mart Delivery อย่างเดียว แต่เราบอกว่าในที่สุดคุณอาจจะเห็นแพลตฟอร์ม Robinhood ที่เป็นการเชื่อมต่อของหรืออะไรจากชุมชน เพื่อส่งออกไปถึงต่างประเทศก็ยังได้
ในอนาคต
ใช่ มันอาจจะเป็นแพลตฟอร์มบางเรื่องที่แบบ ทำไมแบบไม่ทำนะ แบบด้วยแพลตฟอร์มนี้ทำได้จริงๆ บอกว่าถ้าเราทำสำเร็จเร็วคุณก็จะเห็นเร็ว แต่ตอนแรกอะตอนเริ่มต้นอะเราก็ต้องทำให้ตัว food ของเราเนี่ยแข็งแรงก่อน แข็งแรงก่อนที่จะเริ่มแบบขยายกิ่งก้านสาขาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หวังว่าจะเห็นอะไรใหม่ๆที่ดีกับผู้ประกอบการกับ Robinhood นะครับ
เชื่อมั่นคือสารตั้งต้นความสุขมันอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารทำอาหารที่ดีที่มีประโยชน์ แล้วก็อร่อยอย่างเงี้ยมาถึงผู้สั่ง ผู้สั่งอาจจะเป็นหนึ่งคน หรืออาจจะเป็นการแชร์ความสุขในครอบครัวของตัวเองก็ได้เนี่ยผมว่ามันเกิด community ดีๆ ที่เห็นค่าซึ่งกันและกัน ไม่มีเขาไม่มีคนส่ง ไม่มีผู้สั่ง ไม่มีระบบ ไม่มีใครอยู่รอดเลย เพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันได้ แล้วมีหลายแพลตฟอร์มได้ไม่จำเป็นทุกธุรกิจก็มีหลายอย่าง แต่ละคนก็จะมี niche ของตัวเอง มี specific ของตัวเอง เราอยู่กันได้
ได้ครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ผมว่าเราได้เรียนรู้มากกว่าแค่อ๋อ Robinhood ยังจะมีต่อ คือกลยุทธ์ของคนตัวเล็ก เราจะเห็นเลยว่าเขาเองเขาก็รู้ข้อจำกัดของตัวเขาเองว่าเขาไม่ใช่บริษัทใหญ่ที่จะไปสู้กับผู้เล่นในตลาดที่มีอยู่เดิมได้ แต่เขาก็รู้จุดแข็งของเขาเองว่าเฮ้ยไอคนตัวเล็กๆเนี่ยมันมีจุดแข็งนะ มันมีจุดแข็งเรื่องการแก้ pain point ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริการ การไม่พ่วงออเดอร์ต่างๆ ซึ่งตอบโจทย์ทั้งเจ้าของร้าน ตอบโจทย์ทั้งลูกค้า การที่เราจะสู้กับแบรนด์ใหญ่อะเราต้องไม่ใช้กลยุทธ์แบบเดียวกับแบรนด์ใหญ่ Yip In Tsoi เข้ามาดูแล Robinhood ไม่ได้คาดหวังจะอัดโปรโมชั่นเหมือนแอปพลิเคชันใหญ่ แล้วก็ศักยภาพในการดูแลเขาก็ไม่ได้มีทั่วประเทศ ฉะนั้นสิ่งที่เขารู้ว่า target เขาคือใคร คือร้านอาหารในกรุงเทพ เขารู้ว่าจุดแข็งที่ผ่านมาของ Robinhood คืออะไร คือการบริการที่ดี คือการใส่ใจในเรื่องรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เขาเอาตรงนี้มาชูเป็นจุดขาย ซึ่งผมว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราน่าจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของแอปพลิเคชัน Robinhood ในรูปแบบใหม่ๆ ที่จะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเฉพาะกลุ่มมากยิ่งขึ้น ทุกการแข่งขันนะมันมีช่องว่างให้คนตัวเล็กแทรกอยู่เสมอ แต่แน่นอนเราก็ต้องตอกย้ำจุดยืนหรือจุดแข็งของเราให้มากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดของตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็สำหรับร้านไหนที่อาจจะปิดแอป Robinhood ไปแล้ว ลูกค้าคนไหนที่อาจจะไม่ได้สั่งในแอป Robinhood แล้วณวันนี้ยังสั่งได้เหมือนเดิมนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราเคยขายในแอป Robinhood แล้วก็คง onboard ระบบไม่ได้นานมากนัก ผมเข้าใจว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ก็คงมีแอปพลิเคชันที่เราเข้าร่วมประจำอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยผมว่านะวันนี้หน้าที่ของเราคือเปิดโอกาสทางเลือกให้กับตัวเอง เราอย่าปิดโอกาส ฉะนั้นการกลับมาของ Robinhood เนี่ยเขาคงไม่ได้ลงไปตลาด mass ทั้งหมด เขาอาจจะไปเจาะ niche market บางอย่าง ที่ร้านอาหารเราอาจจะไม่เคยเจาะได้ ฉะนั้นการเอาร้านไปอยู่ในหลายแอปเนี่ยมันคือการเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า และเป็นโอกาสในการเจาะหาลูกค้าใหม่ๆ เพราะไม่มีลูกค้าคนไหนใช้บริการแอปเดียวอย่างแน่นอน ฉะนั้นก็ ลอง onboard ในระบบ Robinhood ดู ผมเชื่อว่าหลังจากนี้เขาคงจะมีแคมเปญอะไรดีๆ มาให้กับร้านอาหารอีกมากมายนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน EP หน้าจะเจอกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกัน